แต่งตัวงามสิไปใส่
สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้สิไปคือเก่าเนาะไปรับลูกหามิตาวันดาอยู่โรงเรียนเพิ่น
เป็นกิจวัตรประจำวันนะ
แม่นประจำวันเลยแหละ
เวลาตอนเช้าไปส่งเพิ่นไปถ่ายมันจะไปถ่ายให้เบิ่งว่าไปหับนิต้าเดี๋ยวเพิ่นสิพานิต้าไปใส่แน่หรือพามาบ้านเลยนะ
4 โมงยัง แม่น แม่นไปเบิ่งกันเด้อไปหาเพิ่นมื้อนี้วันพฤหัส
ไปหับเพิ่นเพิ่นสิสอบบ่มื้อนี้
สองคือเก่าหั่นแหละ
บางมื้อก็บ่ได้สอบปานใดๆ
เขาสิล็อกไว้ล็อกค้างบิ๊กก่อน
ล็อกพวยเลย
แม่น
ทางพวยเลย
ค้างไว้เลย
โอ้ตายแล้ว
เพิ่นนอนอยู่ใน บ่ได้ปลุก
เวลาออกข้างนอกละครั้งพวย <laughs> ได้อยู่เนาะ
ไปกับเจ๊ขาวคือเก่าเจ๊ขาวลงไปหาพี่ตาคือเก่า
เพราะว่าวันด้าบอกว่าให้แม่ไปหาบเลยสิ
แม่น
ไปนะทุกคน
ไปก่อนนะ
ฮะบ๊อบปิดประตูในน้องป้าฮักกำลังจะออกไปนะทุกคน
แดดแห้งแห้งมื้อนี้
แมนมันแดดแท้แดดว่าของกันยังงงอยู่ทำยังคือแดดแบบนี้
เข้าฝนแล้วก็แดดแห้งอีหลีร้อนจนบ่อยากออกแต่เรือน เจ้า
น้องเขาออกมาตอนเป้ากระเจรถสีขาวแบบเขาจะเอามาแต่นะ
แม่นร้อนร้อน
อ้าวเจ้าคือแม่น
นี่มันบอก 38องศา
38จะบ่นจะมอดหลังบ่จะมอดรถบ่ยังไม่ได้มอด
บ่ เขาอันนี้เขาเปิด
เพราะว่าเจ๊ขาวก็ขับบ่เป็นรถเพิ่น
เจ๊ขาวเป็นคันอยากขับแต่ว่าเราบ่ขับ
โอ้ ก็เป็นอยู่เฮาหักมันรถคนอื่นใช่ไหม เฮาเกรงใจบัดเกิดยังมาเลยมันยากมันหลายอย่างเฮาฮะ
แม่น ข้อย รถพอรถหยังข้อยยังบ่กล้าขับ
แม่นสมมุติว่าเฮาต้องรับผิดชอบหมดทุกอย่างนะก็เฮาก็ ซุ่มเสี่ยงเลยนะทุกคนนี่กำลังออกเดินทาง
รถเจ๊ขาวข้อยยังเคยขับ
ครับสิเป็นหยังรถข่อยมันเก่าแล้วมันบ่แพงเป็นหยังมันบ่แพงแปลงง่ายแบบสิ
โอ้ยก็ แพงคือกัน
เนาะ
รถคำซีข้อยยังเคยขับรถเพิ่งก็
กะ ครับซีเคยขับอยู่เพิ่ง
เคย
ก็ให้ขับอยู่หักบ่กล้าขับรถเพิ่น
รถเพิ่งหันเคยมาป้ายเพิ่นไปอุบลแล้วก็จอดรถเพิ่นไว้นำ ข่อยแล้วก็เพิ่นเอาเพิ่นไปกับบิ๊กนะ
อ๋อแล้วก็เอาถอยรถถอยอันนั้นมันเขาถอยรถออกมาได้มั้ยบ่ หรือว่าจังได
แต่กูแต่ดนแหละแต่อยู่เฮือนนะ
ทางกระแหงเด้อทุกคนนี่
แม่นเมื่อวานนี่ก็มา ในคลิปเจ๊ขาวก็เฮ็ดอันนั้นแปลงทาง
เอาแปลงทางมันก็สิแปลงอีกหน่อยนึงนั่นแหละเพราะว่ามันยังอันนั้นอยู่มันแห้งแล้วก็ถมไปเนาะ
แม่น แม่น
บ่คิดว่ามันมีลูกสองนะยัง
โอ้
ในกล้องงามๆนะ
แม่นเหรอ
เออ
ในกล่อง
หรือว่ามันกล้องเขาดีบ่หรือว่าจังไดหรือคนสวย
เป็นน้ำกล่องตีเป็นน้ำกล่องตี
เออบ่ ยังอันนึกว่าต้องโอ้ยคนสวยอยู่แล้ว
สองเลย ในกลุ่มก็มีแต่ข่อยแหละครับใหญ่กว่าหมู่ในผู้หญิงหั้นนะ
แม่นซะบ่
ในบรรดาแฟนหั้นนะ
เออก็แม่นแหละเนาะ
เฮาหลูสองเด้
ก็แฟนโซพนาก็ยังน้อยกันเนาะในนั้นหลายคนก็ยังน้อย
ลูกข่อยจนใหญ่อะ นี่ตาจนใช้เครื่องไปก็แม่แหละ
จักหน่อยไปนะไปเบิ่งว่าโรงเรียนนั้นบรรดาเป็นจังใดหากเห็นในคลิปเจ๊ขาวอยู่
แม่น
หากไปรุ่นนำกันว่าเพิ่นสิสอนหรือบ่สอน
แต่ว่า เขาบ่เคยถ่ายตอนไปหาบรรดาแต่เจ๊ขาวถ่าย
แม่นแม่น
ໄປ.
ตอนนี้เฮาก็ตัดมานะ ฮอดทางเข้าโฮงเฮียนนิต้าวันด้าแหละ โฮงเฮียนใหม่เด้ แต่ก่อนนะเพิ่นไปเฮียนสอนอยู่ แม่นหยังเกาะ
ไปเฮียน
ไปเฮียนอยู่พู้น บ่อนแฟรนด์ชิพ กายแฟรนด์ชิพไปหน่อยหนึ่ง ไกลๆ เจ๊ขาวเคยไปสองเทื่อ
นี่มีทางเข้าสองทางเลย
แม่น ทางดีๆ เด้ทุกคนนี่ หากเวลาสวนกันหลายๆ คันก็ลำบากหน่อยหนึ่งนั่นแหละ จากนี่เข้าไปก็บ่ฮอดโลซ้ำนะ ฮอดบ่
บ่
ฮอดแล้วนะทุกคน โรงเรียนวิษณุวิทยาเนาะ
ຮັບວັນດາກ່ອນ.
ຮັບວັນດາກ່ອນ ໄປເບິ່ງນະທຸກຄົນ ວັນດາຊິເປັນຈັ່ງໃດ ແມ່ໄປຮັບ.
ດີໃຈແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ຕອນໄປກັບຕອນມາຫັ້ນຕ່າງກັນ.
ຕອນມາຫັ້ນແບບວ່າເນາະ ເບິ່ງໃນຄລິບເຮົານະ.
ແມ່ນ.
ຮຽບຮ້ອຍ ເພິ່ນມາກັບໝູ່ເພິ່ນເດ້. ໝູ່ວາຍເດ້.
ແມ່ນ. ບໍ່ ຕອນ ຄືແຕ່ລະເທື່ອຕອນມາຫັ້ນບໍ່ຢາກລົງແຕ່ລົດ ບັດຕອນເມືອຫັ້ນດີໃຈ ຊິໄດ້ເມືອແລ້ວເດ້.
ນີ້ FC ບິກໃຫຍ່ນີ້ຫຼາຍເລີຍນະ FC ນີ້ ເຂົາຈະຈື່ລົດນີ້ ເຂົາຈະຈື່ລົດນີ້. ເອົາ ເຂົາຍັງບໍ່ໄດ້ຊະບໍ່? ຄືຍັງບໍ່ມີໃຜມາເອົາ. ໄປ ມາຮັບວັນດາກ່ອນ ໂຮງຮຽນສີໜ້າກິນ ໜ້າກິນນະ ໄປ ຕຶບ ໂອ້ ວັນດາກ່ອນນະທຸກຄົນ. ຄຸນແມ່ຍັງສາວເດ້. ໂອ້ ຫຼາຍຫ້ອງເນາະ ເປັນ 10 ຫ້ອງ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ. ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ. ສະບາຍດີ ບາຍບາຍຄຸນຄູ ບາຍບາຍ. ໂອ້ ສະບາຍດີ ເອີຍ ໄປ ຂຶ້ນລົດ ຂຶ້ນລົດ ໄປຮັບເອື້ອຍ ໄປ ບັດນີ້. ມາ ມາ ຂ້ອຍເປີດປະຕູໃຫ້ ມາ ຂ້ອຍເປີດ ນັ່ງໜ້າ ນັ່ງຫຼັງ ຮະ ນັ່ງໜ້າ ໂອເຄ ໄປ ນັ່ງໜ້າ ນັ່ງໜ້າ ເດີ ຂ້ອຍໄປຫາ ໄປ ຫຼືວ່າໄປຫາເອົາເອື້ອຍບໍ່ ໄປຮັບເອື້ອຍກັບຂ້ອຍໄປ ຖ້າຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ຊິໄປຮັບນິຕ້າກ່ອນນະທຸກຄົນ.
โฮงเฮียนเพิ่นนะทุกคน เด็กเป็นตาแพงตาแพง
นางนิต้าของ ป.4 ผู้ปกครองมาฮับ นาง
มาแล้ว มาแล้ว กำลังเป่ากระเป๋านะนี่ อยู่พุ้นนะทุกคน มาแล้ว เพิ่นกำลังคุยกับหมู่เพิ่นอยู่นะ มาแล้ว มาแล้ว สบาย สบายดีก่อนปะ รถอยู่ปะ ไปใส่รถ รถหั้นเด้ ตามหมู่แหละ มันลุ้นกันว่า เอื้อยกับน้องเขาจะสิผิดกันบ่นะ จะไป คือมาซ่าแท้มื้อนี้บ่ เขา
ฟ้อนทั้งเทิง
ฟ้อนทั้งเทิง เขาจะเอิ้นแต่ดนคือบ่มามื้อนี้ แม่จะมีข่าวดีสิบ่
เป็นหยัง
ไปบ่เซเว่น ไปบ่เซเว่น ป้าดีใจบ่ วันด้าสิอยากได้หยัง อยากได้หยัง
บ่ได้เอื้อยตัวฟอด
ฮะ อยากได้ของ เป็นหยัง แล้วเป็นหยัง
เอื้อยสมผลกับหอย
เออ มันนี่หมู่จะหลายเนาะ ลากับหมู่อีก
บ่แม่นหมู่ เอื้อย
เอื้อยซะบ่ เบิ่งหน้าคืองามแท้ หันหน้ามายิ้มตาหวานๆ เบิ่งยิ้มตา เอ้ย
โอ้ สาวศิลปะ
สาวศิลปะได้ฟ้อนมาได้ แล้วฟ้อนแล้วสิไปฟ้อนอยู่ไส
บ่ฮู้
บ่ฮู้
มันแข่งหั้นนะ
เออ ฟ้อนแข่งกันกับโรงเรียนอื่นแบบสิบ่
อ่าฮะ
อุ้ย แม่ก็สิหน้าใหญ่เลยนะ วันนี้ว่าลูกไปฟ้อนเลย จักหน่อยไปเจอกันอยู่เซเว่นเนาะทุกคน แม่เพิ่นสิพาลูกเพิ่นไปซื้อของ วันด้าซื้อหยังไปเซเว่น ฮะ <laughs> นิต้าซื้อหยัง โอ้ย สวยนะสาว คุณสาวปะ สาวสวยมาก ฮะ บ่ มีบอกแม่กดเงินอีกเนาะ อันนี้ก็ใหญ่อยู่ ไผว่าบ่ใหญ่ ก็ส่ำกับเซโนแล้ว <laughs> เซเว่น ก็ส่ำเซโนแล้ว อ่ะ มาเบิ่งเด็กๆ สิซื้อหยังนะทุกคน สิเอาหยัง จะสิเอาหยัง วันด้าเอาหยัง ไปซื้อขนมก่อนไป ไปรอขนมก่อน พี่ มาพี่ มาทางพี่ อ่ะ บ่ยอม บ่ยอม เอาปืนยิงอีกเลย เอาได้ไป ของเล่น เล่นเทื่อเดียวก็เลิก
แม่น
<laughs> ได้อยู่ติ เพิ่นพาลูกเพิ่นมาอันนั้นเนาะ
บ่นะ นี่เอา นี่ นี่ นี่
<laughs> พ่อจะมาจั่งซื้ออันนะฮะ มากับแม่แล้วบ่ซื้อ โอ้
พอแล้ว
ไป
เอา ไป แม่ไปกันเด้อ
อ่ะ ไปเด้อ ขอไปกันเด้อกันซะ อันนิต้าเด้ เปิดเอาน้ำแล่นิต้าฮะ ของถืกเพิ่นบ่กินได้ เพิ่นกินของแพงนิต้า ผักไทยนะทุกคน ของหลายๆ เนาะ แม่นหยัง หมากม่วงอันนี้บ่จะมักฮะ บ่ กระดูดก่อน ดูดซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง เอาอย่างเดียวซะบ่ ฮะ อยากกินแต่ไอ้หมากม่วงอันนี้ฮะ จะอยากฮะ เออ โอ้ นี่เบิ่งอันนี้เท่าใด นี่เท่าใด เออ 35 ถืกอยู่ แสดงว่าสาขานี้ถืกกว่าสาขานั้น อันนี้ต้าไปใส่แหละ ไป เอาหยังอีก เอาหยัง เพื่อนกับน้องเพิ่นกันเนาะ เอาพี่สังเลย ฮะ ไว้ให้เลือกอันหนึ่ง แม่บอกให้เลือกอันหนึ่ง เพราะว่าพ่อจะไม่ได้มาดิ พ่อมาเลยได้กินหลายอยู่ เอาหยัง เออ เอาหยัง ไป ไป เบิ่งก็เบิ่งไป อ่ะ เออ ฮะ
หมึกกรอบ
แม่ยังบอกแม่เจ้าเลย
แม่อยากกิน
ได้พี่สังแน่ หมดเท่าใด
270,000
270,000 เท่านี้ 270,000 อ๋อ ในแห้งน้ำตัวนี้ปะ เพิ่นพาเพิ่นมาเพิ่นก็ดีใจหน่อยหนึ่งเนาะ กินหยัง เออ มื้ออื่นเนาะ มื้อนี้มื้อ โอ้ นิต้าสิได้กินแซลมอน ปะ รถหลายแท้เนาะ ปากเซพุ้น ฮ้อนก็ฮ้อน รถก็หลาย ส่วนไฮโซนะสาว กินของแพง เพิ่นก็มาแตโฮงเฮียนเนาะ ป้า ไส้กรอก กินบ่ กินก็กินนะ ซื้อไส้กรอกแน่ ขายจังได๋ฮะ ขายจังได๋ ฮะ
ลูก 2,000
เอา 20 พัน ป้า ขายดีเนาะ หมดไปหลายเนี่ย
โดย
เฮ็ดเองบ่
แม่นๆ
โอ้ เก่งเก่ง นิต้าเพิ่นอยากกินจัง
อีสาน
ฮะ
ไส้กรอกอีสาน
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 เอา 20 พันเด้อ
โดย
ขึ้นรถถ่ารถ
หวานบ่
แม่นแม่น